Les chers amis, les chers amis, je vous invite à nous rejoindre pour faire la photo de souvenir avec les moines, 11 moines, 11 vénérables, ensemble pour un beau souvenir pour l'année de titre avec le courage et la force que le collectif protège notre planète Terre, notre terrain de
ก็มาไม่เห็นกล้องอ่ะ
ที่หาเข้า
Et du Vietnam.
เมื่อไหร่ไทยร้อนจะเจอเวียดนาม งานนะวันนี้ไม่รู้จะเข้าถึงร้านหรือเปล่า อันนี้จะเป็นเวียดนาม เอ้ยหล่อมากเลย หวานไปไหนอ่ะ เดี๋ยวไปหา
ไม่ใช่ อันนี้อะไร
Le pire, c'est on n'entend rien du tout. Et sa caméra est nulle.
ไม่ใช่อะไรอ่ะ ไส้ไข่เค็ม ไส้ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็ม
เอา
กินไหมเอาไหม กัญญามีปลาร้าสับไหม ปลาร้าสับ ปลาร้าสับ
อ่ะโยมโยมยืนขึ้นนะยืนขึ้น
โอเค
อ่ะใครจะนั่งข้างหน้าก็นั่ง Le petit petit, tu peux assis devant hein.
ฮะ อะไรนะ
ทำไม
เอาแบบก่อน
Joins vos mains, joins les mains et pas trop collé.
พี่เอาสอง เอาไปฝากเพื่อน บอยอยากกินฟรี
Écartez un peu, écartez un peu. On a espace derrière, on a encore espace.
นี่มันนั่งมาข้างใน
เรียนติ๊กติ๊กกับบ้านได้ปะแน่ยังไง
อันนี้มันคืออะไรมันเป็นซองเหรอ
อาจิตตรงนี้ตรงนี้ทานุ
มันเป็น
ยังไงมันไม่ใช่จิตตรงนี้อาบัน
อันนี้มันสำเร็จรูปเหรอ
ใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
มันเป็นยังไง มันเป็นแบบเปิด
เดี๋ยวค่ะ เราต้องเพิ่มผักเพิ่มเนื้อเอาไปแต่
อ๋อ
มีซอง น้ำจิ้ม
โยมโยมโยมทั้งหลายโยมผู้เฒ่าผู้แก่จะมาร่วมก็เชิญนะโยมนะ Tous les amis, vous pouvez nous rejoindre.
เอาให้พี่สามห่อ
Voilà, à tout à l'heure, on va changer équipe, changer une autre.
เนี่ยพี่อยากได้เครื่องปรุง
อันนี้ห่อละ4จ้ะ เป็น 14ค่ะ
อันนี้มันเป็นเครื่องปรุงหมูหรือเนื้อ หรือมันไม่มีหมูไม่มีเนื้อ มันเป็นแค่น้ำอย่างเดียว
แค่ผงปรุงอะค่ะ
เอา
น้ำข้น
เอางั้นเอาผงปรุงอันนึงแล้วกันอันนี้เป็นฉีกซองแล้วได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่ผักใส่เนื้อใส่หมูกินได้มันก๋วยเตี๋ยว น้ำตก
Sourire ensemble, ยิ้มเอ้ยยิ้มเด้ออย่ายิ้มมาจรานเด้อ
อันนี้ด้วย โอเคคิดตังมาเดี๋ยว
9จ้ะ